สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมเจมเอกกี้ครับผม
เจมส์หนุ่มครับ
ครับ เราสองคนนะครับมาจากบริษัทเวโลฟนะครับ วันนี้เรามาแนะนำเกมใหม่ของเรา
คือเกม
คือเกม
Lost Online
Lost Online นะครับผมก็หน้าตาเป็นอย่างนี้นะ
อ่า
สำหรับคนที่ชื่นชอบนะครับผมเกมแนว hardcore เลือดสาดรับรองเกมนี้ไม่ผิดหวังครับ
ทุกความตายเอ้ยทุกความตายมีอยู่ทุกพื้นที่
เนี่ยโอเค
<laughs> โอเค
นะครับ
เริ่มมาเลยดีกว่าเนาะ
ครับผมก็เริ่มอาชีพวันนี้เนี่ยเราจะมาแนะนำอาชีพกันนะครับ อาชีพแรกที่หลายๆคนสงสัยนั่นก็คืออาชีพ
Paladin ใช่
Paladin ที่เอาไว้ใช้รักษาโรค
ใช่ครับผมแล้วว่าเวลาไปบัตรกินนิดหนึ่งถูกโอ้โหไม่ใช่แล้ว
<laughs> คุณก็รับมุกนะ
<laughs> โอเค
นะครับเข้าเรื่องนะครับ ก็ Paladin นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพที่หลายคนชื่นชอบนะครับ เป็นนับว่าเป็นแนวหน้าเป็น tanker ของเกมนี้เลยก็ว่าได้
Paladin หน้าตาเป็นไงฮะ
Paladin หน้าตาเป็นไง เป็นเม็ดกลมๆสีขาวๆ
อย่าเล่นนะหน้าตาเป็นอย่างนี้ครับนี่ <laughs> คุณที่พานอกเรื่องตลอดนะ
นะครับก็ดูเท่ไหมนะครับก็
โอเค โอเค สวยออกผู้หญิงอืม
ใช่ไหม วิ่งถือโล่นะครับถึกๆนะครับ
อืม
ก็ ข้อดี ของ Paladin คืออะไร
ก็ของเขานี่จะเป็นอะไรที่ถึกกับทางกายภาพมากนะครับผมเป็นอาชีพที่ไม่ต้องกลับเมืองบ่อยๆ ตั้งแต่ต้นๆเลยจนถึงตอนสุดท้าย
เนี่ย
อาจจะเป็นตัวที่ยืนหยัดสุดท้ายในสนามรบก็ได้นี่คือ Paladin
อ๋อโอเคแล้วอย่าง Paladin เนี่ยนะครับ เห็นว่าเมื่อเลเวล10เนี่ยสามารถเปลี่ยนคลาสได้ แบ่งได้2สายถูกไหมฮะ
ใช่ครับผม
จะแบ่งเป็นสายอะไรได้บ้างครับ
ก็เลเวล10เมื่อครั้งแรกก็จะเปลี่ยนเป็นมี
ครับ
Defender แล้วก็ Holy Knight อืม
แล้ว Defender กับ Holy Knight เนี่ยนะครับ มันจะมีข้อแตกต่างกันอยู่นะครับ อยากให้จีหนูช่วย แถลงไขนิดนึง
โอ้โหแถลงใครเลย
นะครับคือวันนี้เราจะมาเจาะทุกประเด็นอยู่แล้วนะฮะ
อ๋อเจาะโอเคโอเคได้
แต่ละอาชีพ
โอเค Defender นะครับผมข้อดีของเขาคือไปเป็นตัวละครที่มีพลังป้องกันสูงมาก อาจจะใช้คำว่าสูงที่สุดในเกมเลยก็ได้นะ
สูงกี่เซนติเมตรครับ
อย่านอกเรื่องบ่อยครับผม
ไป อ่า
<laughs> ก็จะสูงมากนะครับในการโจมตีกายภาพเนี่ยเขาจะมีโล่ที่สูงได้แล้วก็มีพลังงานโจมตีกายภาพที่ถือว่าพอสมควรมี
ครับ
buff ด้วยนะครับนี่เป็นจุดเด่นของเขาเลย
อ๋อแล้วข้อเสียครับ
ก็จะเป็นตัวที่เมื่อถือโล่แล้วก็คงจะหนักนะครับเพราะฉะนั้นเขาจะเป็นตัวละครที่เคลื่อนไหวช้ามากนะครับเนี่ยพอเคลื่อนไหวช้าๆเนี่ยเขามักจะเป็นเหยื่อของพวกโจมตีทางเวทมนต์
ครับ อ๋อ
นี่ข้อเสียของเขา ได้
แล้วอันนี้คือในส่วนของ Defender
Defender ใช่
แล้วในส่วนของ Holy Knight ครับ ข้อดีคืออะไรครับ
โอ้ยนั่น นักบุญใจดีนะครับก็เป็นที่รักของเพื่อนๆนะฮะ เพื่อนๆหลายคนนะเอ้ยพระดีไม่ดีไม่ใช่ครับนี่เกมนี้เหมือนกันก็คือ Holy Knight เนี่ยสำคัญกับปาร์ตี้เหมือนกันนะครับ
อ่า
ก็คือเป็นตัวที่มีออร่ากว้างมากนะครับออร่าของเขาเนี่ยช่วยเพิ่มพลังโจมตีพลังป้องกันนะครับเพิ่มคีเพิ่มอะไรได้เยอะเลย
ครับ อ๋อ ครับผม
ใช่นี่คือข้อดีของเขา
ข้อดีแล้วข้อเสียครับ
ข้อเสียของเขาเหมือนกันก็คือด้วยความที่ skill ของเขาเนี่ยเน้นไปทางช่วยเหลือคนอื่นนะครับเพราะฉะนั้น skill ที่ช่วยเหลือตัวเองจะน้อยนิดนึงนะครับทำให้อยู่คนเดียวลำบาก
อ๋อ ก็คือเป็นอาชีพ Holy Knight นี่ก็คืออีกหนึ่งอาชีพที่ใจบุญ
ใจบุญ
แฝงออร่าออร่านี่คือจะเน้นให้กับคนอื่นแต่ว่าสิ่งที่เป็นประโยชน์กับตัวเองไม่
อ่า ใช่ ไม่ค่อยมีไม่มีไม่มีใช่
เป็นอ๋อ อันนี้คือเจ้าแห่งขนม5 บาทเลย
อะไรครับคุณผม5 บาทเอาตึงโป๊ะ
ปาร์ตี้ อ๋อโอเคนะครับก็เอาเป็นว่าเรามาสรุปกันนะครับในส่วนของ
อืม
อาชีพของเรา Paladin นะครับจะแบ่งได้เป็น2สายนะครับก็คือสาย Defender กับสาย Holy Knight
เลเวล10
ครับอยู่ที่ว่าเพื่อนๆชอบอาชีพไหนกันถ้าชอบแบบว่า ถึกๆนิดนึง
อ่า
นะครับก็เป็น Defender
Defender ไป
นะครับแต่ถ้าหากว่าชอบแบบว่า Aura Party นี่ก็เป็น Holy Knight นะครับแต่ว่า
อืม
ยังมีอีกหนึ่งข้อแนะนำของจีหนุ่ม
อ่าฮะ
นะครับคือแต่ละอาชีพเนี่ยมันจะมีในส่วนของเรื่อง skill
ถูกต้องครับ
อยากให้แนะนำเกี่ยวกับของ Defender กับ Holy Knight หน่อยครับว่า skill เด่นๆของสองอาชีพนี้เป็น
อืม
skill ลักษณะไหน
อ๋อโอเคก็เหมือนกับเป็นเทคนิคการเล่นเลยแล้วกันเนาะนะครับก็เอาอันนี้อันแรกก่อนคือ
ครับผม
Defender นะครับเมื่อตัวเขาถึกเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยพยายามเน้นอะไรก็ได้นะครับเช่นของที่ใส่หรืออะไรทุกๆอย่างเป็นทางเน้นเพิ่มพลังป้องกันเอาไว้นะครับ
ครับ เน้นหนักที่ defense
ใช่เพราะว่าตัวของเขามีดีอยู่ที่ skill หนึ่งคือ monster ที่อยู่รอบตัวเขาเนี่ยจะถูก burn เลือดลงไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเวลาเขาลาก
อ๋อ
monster ไปเป็นกลุ่มเนี่ย นะครับเขาสามารถยืนอยู่ได้นานส่วน monster เองก็จะเริ่มค่อยๆตายลง
ก็คือการฆ่าอย่างทรมานช้าๆ
ฆ่าอย่างทรมานตัวเองก็ทรมานด้วยนะโดนลุม
คือ โดยคือเราใส่ว่าเราถึกเป็นหุ่นถูกไหมครับแล้วก็ลากมอนเป็นกลุ่มเสร็จแล้วก็กด
<laughs> ใช่ อืม
skill burn เลือดถูกไหมครับที่เป็นหมู่คราวนี้มอนก็จะค่อยๆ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 แล้วก็ตายไปแล้วเราก็พักเลือดพักหมู่
ใช่ ค่อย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  ถูกต้อง เขาสามารถอยู่คนเดียวได้นะไม่จำเป็นต้องมีปาร์ตี้
อ๋อโอเคครับแล้วอย่าง
อ่า
Holy Knight ครับ
ตรงข้ามเลยครับคนละแนวเลยคือ
ยังไง นะ
Holy Knight เนี่ยถ้าเกิดจะให้ดีพยายามลงดันตามเมืองต่างๆที่เลเวลเราถึงเรื่อยๆนะครับโดยใส่เป็นกับไปกับปาร์ตี้
อ๋อ
อืมอันนี้แหละนะครับคือช่วยให้เพื่อนช่วยเก็บเลเวลไว้หน่อยเพราะว่าตัวนี้มันมีข้อดีช่วงสงครามหรือช่วงก่อนบอชิงปราสาทซึ่งเป็นไฮไลท์ของเกมนี้เลย
อ๋อ ครับผม ครับ อืมก็ skill เน้นไปหนักทางเรื่องของปาร์ตี้
ใช่
มากกว่าเก็บเลเวลคนเดียวไม่ได้
ใช่ครับ
นะครับก็เอาเป็นว่าข้อมูลจากเรานะครับตรงนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับผม วันนี้เราขอลาไปก่อนส่วนคลิปหน้าจะเป็นอาชีพอะไรใช่เพื่อนๆหลายคนรอคอยหรือเปล่า
ใช่
ติดตามกันครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ